พี่ใหม่ไปเลยค่ะ
สวัสดี
เจอกันครับพี่ๆครับ เย็นนี้นะครับ ผมมาเอาทุกปีครับ ร้านประจำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขายราคาเท่ากันเลยเนี่ยพี่ๆนะครับ กับร้านขายส่งนี่เห็นไหมขายเท่ากันครับ เราไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ เราขายราคาเป็นกันเองนะครับ แต่ว่าเสื้อพวกนี้พี่ๆนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นงานเสื้อเสื้อหยังก็พอเสื้อโคตรบ่
แม่นครับ ตัวนี้จะออกเป็นเสื้อไอ้ไอ้สไตล์ขนนก
อ๋อสไตล์ขนนกเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นงานขนนกนะครับ พี่ๆนี่ข้างในเนี่ยนะครับ งานขนนกหมดเลย ผมมาเอาทุกปีครับ น่าจะปีนี้น่าจะเป็นปีที่สามแล้วมั้งสามหรือสี่นี่แหละ <laughs> หน้าหนาวจะมาเอาร้านนี้นะครับ อ่า ตลอดเลยครับ เจอกันครับ ราคาไม่แพงครับพี่ๆผมขายเท่ากับร้านส่งอะไรครับ ร้านส่งขายเท่าไหร่ผมก็ขายเท่านั้นแหละนะครับ
ข้างนอกนะคะ เจ๊บอกข้างนอกเนี่ยถ้าถ้า
ข้างนอกตัวนี้นะ
ตัวนี้นะถ้าถ้าติดหกเก้าข้างนอกเขาก็จะขายเจ็ดเก้าแล้วก็ลดให้ลูกค้าไม่เกินเจ็ดห้าประมาณนี้
อืม ผมขายเท่ากัน
อันเนี้ยในร้านส่งเขาจะขายราคานี้ แล้วก็ลดได้นิดเดียวเอง
ลดได้นิดเดียวแมนเนี่ยขายไม่แพงพี่ๆครับ งานโค้ดมันราคานี้อยู่แล้วนะครับ นี่ เจอกันนะครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิงมีหมดเลยครับ เสื้อหนาวนะครับ